นี่เนาะ เป็นหนู กราบสบายดีสบายดีเนาะโดยมื้อนี้ก็พบกับน้องแพรวพาลุยอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องแพรวพาลุยกะ สิไปขายหนูเนาะโดยหนูอ่า ตาน้องแพรวไปหามาเมื่อเช้านี้เนาะโดย เอาเพื่อไปหาไปการเสียเวลาเราไปหาไปเบิ่งไปชมกันเลยเด้อเนาะ โดยโดยตอนนี้ก็เป็นหนทางที่เฮามาขายหนูเนาะ มาทางนี้ไปทางนั้นสิเปื้อนแน่แล้วก็กล้องก็อยากสั่นๆแหน่เด้อ ถือหนูข้างหนึ่งข้างจับกล้องเลย นี่เนาะ เป็นหนู ที่จริงได้อ่า ตาน้องแพรวได้สามโตวเนาะขายตัวหนึ่งพอได้เสียค่าไฟ โดยและอีกตัวหนึ่งก็เอาไว้กิน ตัวหนึ่งก็เอาให้ป้าเนาะ ป้าของน้องแพรว ป้าที่ ขายงัวนั่นแหละ โดย ขายงัวกับ เป็นตะกี้พู้นแหละ แต่เข้าโรงหมอครั้งแรกผู้ขายงัวใส่เนาะแล้วก็เข้าโรงหมอเทื่อที่สองก็เงินพ่อน้องแพรวก็ห้าแสนแล้วก็ เงินน้าสาวอ่าน้าสาวก็คือแม่น้องอาทิตย์ยืมมาโดยล้านหนึ่งเนาะ <sighs> ซื้อหนูบ่ ฮะ น้องจ่าเพื่อนหลัง เนาะ ซื้อหนูบ่ หนูเด้อ ลองจ่ายเพื่อนหลัง เดี๋ยวลองถามป้านี่เราว่าเรามักกินหนูเนาะ อยู่เฮือนบ่เนาะ ป้าทอง แม่เจะอยู่อะ ฮะ
มึงเอาไปเปลี่ยนน้ำทอรี่แหละก็มึงก็ให้ลูกกี้เลยอยู่ค่ะ ลูกกี้อยู่เพื่อนทอรี่เออเพื่อนทอตู้ไอ้กู
สาลีใช่ปะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกูมีเลย หมดเลย
ใจ นี่ขายได้แล้วตัวหนึ่งกะห้าสิบพันก็คือร้อยหนึ่งเนาะ เลย อันนี้เราก็สิเอาไปเสียค่า ไฟ โดย ห้าสิบพันก็คือร้อยหนึ่งนั่นแหละ นี่ก็เป็นทางวัด โดยวัดหัวเมืองใต้เนาะ จอมเกศไซสี มื้อนี้ก็แม่น้องแพรวก็มามื้อนี้แหละ แม่น้องแพรวก็ มามื้อนี้เนาะกำลังข้ามด่านมาโดย แต่ว่าตอนนี้นะสิฮอดคิวรถแล้วเนาะฮอดคิวรถแล้วก็อ้ายของน้องแพรวก็กำลังยืมรถอ่า ไปหาเบ้าเนาะยืมรถคนแถวนั่นแหละ โดย ก็ยืมรถป้าของน้องแพรวคือกันนั่นแหละ ป้าที่แบบว่าห่างไกลแบบว่ากับ กับพี่น้องนั่นแหละโดย ประมาณนี้แหละ คน คนบ้านโคกคือกันนี่แหละ นี่ก็เป็นทางเมือ เฮือนน้องแพรวหรือว่าถ้าขาวทางนั้นมันก็สิเป็นดินแดงเนาะ ดินแดง โดย โดยเนาะสำหรับคลิปนี้น้องแพรวก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อโดยขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งน้องแพรวจงมีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยคือเก่าเนาะสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ โดยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้น้องแพรวขอตัวลาไปก่อนเด้อโดยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีเด้อบ๊ายบาย